สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกตาพาเพลินนะคะ ตอนนี้ก็สายแล้วเนาะนะคะ ก็ เราไปดูดีๆกันค่ะว่าดีๆทำอะไรนะคะ อะไรลูก จะไปกับแม่ จะไปกับแม่ <laughs> อ้าวมาเกาะกล้อง <laughs> เหมียว เกาะกล้องแม่ยังไงลูกอ้าวจะไปกับแม่นะคะ ตัวเล็กเราเนาะไม่เอาไม่เอาลูกไม่ไปไม่ไป เนี่ยนะคะ เนี่ยดีๆแหม ทำรอก็ได้เป็นไรนะคะโอ้ยลืมถ่ายหัวดีๆ <laughs> คอขาดตลอด ถ่ายคลิปเป็นไรคอขาดตลอดนะคะ อ่ะกดเอาใหม่ละกดที่ใหม่ละ นะคะ เหตุผลที่ไม่เสร็จสักทีนะคะ ก็นี่แหละค่ะนะคะ คิดว่าตัวเองเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวฟอนก็มาลูก ไปแต่ทำอะไรนะตรงนี้นะวันนี้นะ
นะ
เป็นยังมือเนี่ย
เก็บขี้ดินครับผม
อ๋อ
เนี่ยเห็นปะมันร่นออกไป เราก็จะเคลียร์
ไว้
เพื่อด้านขอบเรา
ค่ะ
จะปลูกต้นไม้ แต่ว่าไม่ใช่ต้นไม้สูง
ใช่
จะเป็นต้นไม้แค่
ประดับ
อาจจะเป็นต้นเทียนทอง นะครับ เพราะว่าให้มันเป็นหัว เราไม่ต้องทำรั้วก็ได้อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ประหยัด
มันจะได้สวยงามมีสีเขียวด้วย
ใช่
ธรรมชาติสร้างขึ้นมา
ไปค่ะทำมันไปค่ะนะคะ วันนี้น่าจะยุ่งทั้งวันนะคะ ยุ่งกับการแบบลำกระบี่กระบองนะ <laughs> ว้านอนนี่จนพอนะรู้งานนะมาเฝ้าโอ้ยแต่ละตัวนะ ป้าดอันนี้กิ่งใหม่ปะเนี่ย กิ่งใหม่ตก กิ่งใหม่มันตกลงมาเลยเนี่ย เฮ้ย เป็นไรอ่ะไม่กลับบ้านกับช่องอ่ะเป็นไร อ่ะกวาดกวาดนะคะ
มานอนอ่อยผู้ชายอะไรตรงนี้
เดี๋ยว นะต่อนะคะ
ข้ามภูเขา
กวาดนะคะกวาด ก็สิ้นเดือนนี้นะคะสำหรับบ้านหลังแรกของเราก็จะมาเนาะนะคะ ทุกอย่างต้องพร้อมนะคะเพราะว่ามันก็เหลืออีกแค่15 วันเองนะคะ FC ไม่ทราบว่าเพื่อนจะมาวันไหนกันแน่นะคะแค่ว่าสิ้นเดือนนะคะ อาจจะมาก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าแล้วเพื่อนก็สิมาโหลดนะคะ
บ้านหลังแรกเขาอยู่มุมไหนวะมุมนี้
บ้านหลังแรกเราจะอยู่มุมนี้นะคะ มุมตรงไม้กวาดนี่ค่ะ ไม่ใช่มุมนู้นนะคะมุมไกลเกินไปนะคะ ตรงนี้ค่ะ หลังแรกจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
บ้านหลังแรกจะอยู่มุมนี้
เพราะเราก็ได้วัดทุกอย่างเป็นสัดส่วนแล้วค่ะนะคะ ว่าหลังใดอยู่ไสหมองใดจังใดอะไรยังไงเนาะนะคะ
อันระบบฉี่ไม่ต้องเป็นห่วงครับผม
เป็นยัง
ใครที่มาเบิ่งระบบ ท่อน้ำเสียเรา
เป็นยัง มันเป็นยัง
ตรงนี้จะเป็นระบบท่อน้ำเสียเรานะครับผม ที่เราทำ
หลุม
บ่อเกิดไว้หลุมเกิดไว้เนาะนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะเนียนแบบว่าประมาณว่า
ไม่เห็นไม่รู้เลยเราทำไม่รู้เลยเขามีอะไรข้างล่างนะคะเดี๋ยวตกลงไปเลยนะคะ <laughs> ค่ะนะคะก็ เดี๋ยวเราจะอัปเดตเป็นระยะระยะเนาะนะคะวันนี้นะคะ
ก็ภารกิจของเราก็มีเก็บดินนะครับผมที่มันล้นออกไป
ค่ะ ใช่
เอาเสียเงินซื้อเด้
แมน
เราต้องเก็บลูกเม็ด
ใช่แล้วก็อย่างนั้นมันก็สามารถมาทำปลูกต้นไม้เราได้นะคะ
นะครับ ครับผมเพราะว่าเราจะได้ไม่เปลืองดิน หน้าดินที่เราจะซื้อมา
เนียน
เพราะว่าเราต้องซื้อดินปลูกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าดินตรงนี้มันเป็นดินบักคีหินแห่ นะครับหรือดินลูกรังเนาะ
แมน
นะครับเราก็ต้องทำเสริมขึ้นมาโดยการ เราอาจจะทำเป็นรั้วเป็น อย่างก็เป็นคอก อันนั้นเนาะคอกไอ้ต้นไม้โดยที่เราจะเอาอิฐประสานมาวางก็ได้วางเพื่อ ให้มันเป็น รั้วเป็นแนวเดียวกัน ครับผม
นะอันนั้นคือเรื่องอนาคตเนาะ
แมน
นะคะแต่ตอนนี้เราก็ ปัดกวาด
ครับผมอันนี้เรื่องปัจจุบันครับผมต้องปัดกวาดก่อนหลังจากพายุเข้า
ตกแต่ง ค่ะ ปัดกวาด แล้วก็ ปรับพื้นที่อะไรให้มันแบบ ดูดีอ่ะ ตอนนี้มันก็เป็นอายุอาญะอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าบ้านมาไม่เห็นยากเขาต้องรีบทำก่อนนะถ้าบ้านมาหลายๆหลังพร้อมๆกันหมดนะคะ มาเป็นแบบเรื่อยๆนะคะมันจะทำงานลำบากค่ะเราต้องรีบ
เพราะว่าด้วยเราจะประดับตกแต่งด้วย
แม่น
งานเราจะยุ่งตอนประดับตกแต่งคุณหลัก
อันนี้ก็เป็นกิ่งไม้แห้งนะคะของยางพาราเนาะนะคะ
เอาไว้ให้เอาไปอ้อยไฟ
อันนี้ก็สิล้างเมื่อเฮือนอยู่ค่ะล้างเมื่ออ้อยไฟเมื่อดังไฟนะคะดังไฟไล่ยุงเนาะ แคมปิ้งแคมปิ้งค่ะ วันนี้อากาศ บรรยากาศมันควรจะตกเลยนะคะอีกรอบแล้วค่ะท่านดูแล้ว
เอาฝนเอาฝน
ก็ ส่วนทางนู้นก็ ปรับพื้นที่อยู่นะคะ ทำฐานองค์ปู่เนาะนะคะ เอาเอียงดอกสีเหลียวง่ายบุเนี่ย โอ้ย ทีนี้ใจดีๆ ก็ได้สิลงไปข้างล่างก่อนค่ะนะคะ ไปโหลดคลิป <laughs> อันอยู่นำสิเป็นซี่แหละนะคะ เออ แต่ว่าตรงนี้ก็คือถ้าเรามาอยู่ตรงนี้โดยที่เราไม่เกาะไม้แห้งลงนะคะ มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้แบบนี้นะคะ FC ตรงเนี้ย อันนี้เราก็จะเทอยู่นะคะ ไม่ใช่เราจะปล่อยให้มันเป็นจังซี้นะคะ ทุกอย่างต้องเนี้ยบ ต้องสวยนะคะ เวลาลูกค้าเข้าร้านเราก็จะได้ไม่จื้น
แล้วก็ด้านหน้าเราจะเอาหินคลุกมาลง
ใช่
เพื่อไม่ให้มันจื้น
ใช่แล้วค่ะ ทุกอย่างนะคะ นะคะ บ่อยากเว้า เว้าหลายมันก็สิเป็นการมโนเนาะนะคะ ค่อยๆ ดูไปนะคะ FC นะคะ เนี่ย เพิ่งเริ่มต้นนะคะ <laughs> เก็บฟืนเมือเฮือน แต่ก็จะเก็บไม้กลับไปบ้านแล้วค่ะ ก่อนนี้เสร็จ ก่อนมันบ้าง
เดี๋ยวเบิ่งพื้นที่ฟรีเฮากัน
พื้นที่ฟรีนะคะ
ประมาณเมตรหนึ่ง
นะ
พื้นที่ฟรี
1 เมตร แค่นั้นเหรอ ส่วนอันนี้ก็จอดรถได้เนี่ย จอดรถตรงนั้นได้นะคะ จอดรถได้ค่ะ
ลานจอดจะอยู่ด้านหน้า
ลานจอดนะคะ สามารถเข้าได้สองทางค่ะ ทางโน้นกับทางนี้นะคะ ขี่เข้ามากลับรถก็ได้ บ่มากินกาแฟก็กลับรถได้
เพราะว่าเขาทางนี้มันเข้าง่ายกว่า
แม่น
แล้วก็ออกทางนี้
ใช่ค่ะ ออกด้านนี้นะคะ ถึงแม้จะไม่กินกาแฟก็วนมากลับรถได้นะ FC เหมือนปั๊มน้ำมันเลยนะคะ <laughs> วนเข้ามาพอดีใจนะ โอ้ย เพิ่นมา ลูกค้ามา บ่แม่นค่ะ เพิ่นมากลับรถเนาะ <laughs> ไอ้นะ ขำๆ นะคะ แล้วไม่ซีเรียสเนาะ เดี๋ยวเราจะเก็บลงคลิปเสร็จแล้ว เราก็จะเอาไม้นี้กลับไปทำฟืนที่บ้านค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับฟืนไม่ลำบากค่ะนะคะ
บ่อึด
แม่น
เอาได้เบิดสวนแล้วว่า
เอาได้เบิดสวน เอาได้เบิดปีนะคะ
อยากได้ไปเกาะเอาแล้ว
นะคะ ตอนนี้เจ้าของสวนก็มาลกหญ้ามันนะคะ ไม่จ้างค่ะ โนจ้างนะคะ <laughs> เพิ่นว่ามันบ่มีแนวเฮ็ดค่ะนะคะ
ถามแล้วโนจ้างเงินขาดต้อง
แม่น ถามแล้วเพิ่นว่าบ่จ้างเงินสิขาดต้องว่าซั่น โอ้ย ตายนะคะ เพิ่นก็เก็บไปแต่งลูกไผ่เนาะ ไปใส่หรือบุนี่ เข้าไปในป่ามัน มันออกมาจักเทื่อนะคะ น้ำไม่ออกมากินเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปแอบส่องนะคะ เผื่อเป็นลม เดี๋ยวคิดดี แต่ว่าวันนี้บรรยากาศให้นะคะ สำหรับการถอนหญ้ามันเนาะ ไม่ร้อนนะคะ หญ้าเขา ไร่มันไร่เขานะคะ ไม่มีไร่เราเนาะ ใกล้เสร็จแล้วดีๆ นี่คือเรากวาดตรงนี้ก่อนนะคะ เอ้า มันคือหนาหน่อยนะ สมัยกวาดฮะ
ฮะ
ไม่ได้เอาหนาใหญ่เหรอ
หนาใหญ่แบบไหน
จักบาทอ่ะ
50 บาท
อ๋อ
ไม้กวาด 50 บาท
50 บาทนะ FC
เนี่ย ลงทุนไปซื้อเองเลยเด้อ ลงทุนซื้อเองตั้ง 50 บาทเลย เพื่อเราจะมา
รถพี่หนิง โอ้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันคลิปต่อไปค่ะ